เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาบ V3 อีกแล้วเนี่ยอยู่เกมcaishen wins หรือว่าเกมอาแปะค่าย pg ทุกคนครับก็ก่อนอื่นก่อนรับชมคลิปอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V3 ไปด้วยแล้วกันครับที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไปด้วยนะครับผมอีกหนึ่งอย่างทุกคนครับเฮียมีกลุ่ม Lucky Time ครับเป็นกลุ่มพูดคุยกันเกี่ยวกับการปั่นสล็อตนะเกมไหนแตกดีเกมไหนแตกปังเราจะแชร์กันไว้ในกลุ่มส่วนเกมไหนแตกไม่ดีแตกไม่ปังพังพินาศเราก็จะแชร์กันไว้ในกลุ่มเช่นเดียวกันเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องพลาดพลังไปเล่นเกมนั้นในช่วงเวลานั้นครับผม กลุ่ม Lucky Time ของเฮียสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับทุกคนครับเป็นกลุ่มเข้าร่วมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการเข้าร่วมครับผม มาวันนี้อยู่กับ8ทุน3,000 บาทกับช่วงเวลา 11:50 นาทีอย่างนี้ทุกคนครับจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระไปช่องอื่นอยากได้ความสุดความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวาร์ป V3 นั่นเองทุกคนมา วันนี้ยังไม่มีสูตรยังไม่มี trick ที่เพื่อนๆเรา บอกเข้ามานะครับวันนี้เฮียจะมาช่วงเช้าๆสายๆอย่างนี้เฮียจะมา หาวงล้อให้ทุกคนเล่นก่อนแล้วกันนะครับเพื่อไปแจ้งอยู่ในกลุ่ม Lucky Time นะครับวันนี้เรามาหาวงล้อกันก่อนเริ่มต้นที่ วงล้อ10คูณ12นะครับแล้วเราจะไปจบอยู่ที่วงล้อไหนมาดูกันครับก็วงล้อละ2รอบแล้วกันนะครับเพื่อเช็ค ย้ำเตือนว่ามันจ่ายดีจริงหรือเปล่านะทุกคนไป มาถึงเอาวงล้อแรกไปก่อนเลยครับ10คูณ12ไปไม่ต้องรอกระพริบกดไปครับ ปั๊บ มาถึงมันก็แหลกเงี้ยแล้วอ่ะ ไป วงล้อละ2รอบนี่คือเข้าแล้วได้เล่นนะทุกคนครับเน้นว่าเข้าแล้วได้เล่นนะครับถึงจะไปวงล้อต่อไปนะ2รอบนะ2รอบติดนะครับ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่ามาดูกันนะครับเอา จะเอา10คูณ12ไหนๆมันก็เลยไปแล้วก็เอา12คูณ14ก่อนแล้วกันนะทุกคนครับ กดเพลินไปหน่อย กดเพลินไปหน่อยแต่กูอีกแล้วแปะเอ้ยแปะแดกเฮียอีกแล้ว ขอรีหารายจ่ายก่อนทุกคนครับเช้าเช้าอย่างเงี้ยแปะมัน เช้าเช้าสายๆอย่างเงี้ยแปะมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ไป มา10คูณ12ก่อนแล้วกันครับ ไป 10 คูณ 12ยังกดไม่เข้าเลยเฮียหัวจะปวด เบก่อนเพื่อนโอเคสวย ไปกันต่อ นิ่งๆหน่อย ไปไม้แรกมาก่อนครับ โดนแดกไป 2-3 ไม้แล้วทุกคนครับ10 คูณ 12จัดมาก่อนโอเคคิว เจไปก่อน อุ้ยเคไม่มีให้ไหล ปาทัดนั้นน่าจะเป็นปาทัดนะ นี่ไงปาทัดชิงฉับไปก่อนครับ เปลี่ยนสวยๆเปลี่ยนเป็นชิงฉับแถว2ไม่มีด้วย ถ้าเปลี่ยนเป็น A นี่มันจะดีกว่านี้นะเพื่อนดีบาทัดไปก่อนครับแล้วก็คิวเต็มระบบไปก่อน K แถว3มาไม่มีครับ น่าเสียดายทุกคนครับ ซองแดงโอ้บายจ่าย ป้าทัดไปก่อนทุกคนหัวสิงโต หัวสิงโตฝันไปเถอะว่ามันจะจ่ายให้เราทุกคนครับ จัดไปก็ตัว108 บาทครับโอเคไม้นี้ไม่ขาดทุนก็โอเคนะครับ บาทัดไม่จ่าย กำไรมา29 บาท ขอย้ำไม้นี้อีกหนึ่งรอบแล้วกันครับ ขอย้ำไม้นี้อีกหนึ่งรอบแล้วกันทุกคนครับ ไป โอ้ สีดำ เมื่อกี้กดข้างบนกดข้างบนแล้วได้ใช่ไหมทุกคนครับสลับมาเป็นข้างล่างบ้าง สลับมากดข้างล่างก่อนบ้างครับ โอเคสวยเพื่อน ไป นิ่งๆไว้สวยงามข้างบนแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละ ข้างบนแค่ทีเดียวเท่านั้นแหละเพื่อนเอ้ยโอเคเบรกเบรกเบรกนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละไอ้ ปึ๊บ ประทัดโอ้โหถึงว่าจะจ่ายมาสักเต็มระบบขนาดนี้โอ้ยบาย12 10 คูณ 12เฮียไม่ work เลยว่ะวันนี้ เคไป อุ้ยชิงฉับไม่มีให้เล่น คิวก็ไม่ให้เล่น เค ให้เล่นอยู่แล้วคิวแถวแรกไม่มาเอ10แถว3คิวแถวแรกมาเคคิวสวยเจแถวแรกเอ้า ปาทัดแถว2ไม่มีโอ้ย น่าเสียดายทุกคนครับจัดไปก้อนโต117 บาทก่อน เค อี น่าจะขาดทุนหรือเปล่า เจครับ ขาด หัวจับจัดมารางวัลรวม183 บาทครับ 10 คูณ 12กำไร1ไม้ขาดทุน1ไม้นะทุกคนครับ โอ้แล้วมันหน่วงเข้ามาด้วยอย่างนี้ไม่สวยละมันหน่วงเข้ามาด้วย ไม้ต่อไป12 คูณ 14ทุกคนครับ โอเคเพื่อนนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ โอเคนิ่งๆไว้นิ่งๆไว้ โอ้โหหน่วงอย่างนี้ไม่สวยละเฮียว่าแล้วไงว่ามันหน่วงมันไม่สวย แปะช่วงสายๆอย่างนี้มันก็ยังไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะทุกคนครับ ส่วนใหญ่เฮียเล่นช่วงเย็นนะแปะ กดข้างล่างบ้างแล้วกันครับกดข้างล่างแล้วได้นะ โอเค นิ่งๆไว้แค่นั้นพอเพื่อนเลย อีกทีนึง โอเคสวย ข้างบน2ทีข้างบน2ที โอเคอย่างนั้นล่ะเพื่อนเอ้ย อีกลักหนึ่งทีละกัน <laughs> Let's go ปึ๊บ โอ้โหเจไม่มีด้วยฮะคิวไปก่อนแล้วก็ไหลเค เจมาด้วยสวย10แถวแรกมาเอก่อน10แถวแรกไม่มีคิว เจไปสวยครับเคมาไหมแถว2โอ้อย่างนั้นสวยเปลี่ยนสวยเป็น10โอ้โหเปลี่ยนเป็นเค เปลี่ยนเป็นเคไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่จ่าย10มาก่อนแล้วประทัดยังไม่มาครับแถว3ไม่มีให้ จัดมาก็โต 122.50 สตางค์ครับ เค อุ้ยเจมาไม่ถึงนะทุกคน แต่ยังเหลือเยอะอยู่มะ อย่าเพิ่งหมดไฟซองแดงไปก่อนแล้วก็โอ้คิว ยังไม่ค่อยให้เล่นเท่าไหร่นะครับดูจากลักษณะท่าทางแล้ว มันยังกักเราอยู่นะทุกคนครับชิงฉับแถว2มาล่ะ ลงคิวเฉย เจครับชิงฉับแถวแรกรอฉันรอเธออยู่อุ้ยเอลงเฉย เจไปเอเต็มระบบนะ ก็ไม่ให้ทุกคนครับ ว่าดันสวยงามอย่างนี้สิเพื่อนเอ้ยมันต้องมีดอกอย่างนี้บ้าง จัดไปก้อนโต168 บาทโอเค รอบนี้มานะครับไม้12 คูณ 14นะ จัดมา493 บาททุกคนครับ ไปกันต่อครับ รู้สึกอะไรล่ะรู้สึกหมุนล่างแล้ว work หมุนล่างต่อดีกว่าครับ หมุนล่างต่อดีกว่าครับ วันนี้หมุนล่างแล้ว work นะ โอเคมันต้องอย่างนั้น ไป โอเคเพื่อนสวยงาม ไปข้างบนอย่าน้อยหน้าเขาอย่าน้อยหน้าเขา อีกทีนึงอีกทีนึง อีกแค่ทีเดียวโอเคสวยงาม ไป let's go มาสองไม้ติดว่ะ12 คูณ 14ทุกคนครับ10โอ้โหจ่ายหน่อยก็ไม่ได้เนาะอุ้ยพอไม้สองปุ๊บมันว้าวล้วนเลยทุกคนครับเป็นอย่างนี้อีกแล้วเคมา เจแถว3ไม่มีจ่ายซองแดงมาก่อนเจ ไม่ให้ครับโอ้น่าเสียดายจัด อึ๊บโอ้โหแปะนอนช่วงนี้ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วนะเพื่อนแปะนะ นอนสักทีไหมเพื่อนเอ้ย เจไปก่อนเลยครับ10 10ไปครับ ป้าทัดสวยเคไหลมาเพื่อนอ๊บไหลเจมาก่อนฉีกฉับไป10ไหลต่อสวยเคแถว2ไม่มีครับไม่เป็นไรไปกันต่อ อย่าขาดทุนขอร้องเจ อู้ยากอยู่เหมือนกันประธานดอกนี้ มันจะให้ขาดทุนให้ได้เลยทุกคนครับ บารัสไม่ขาดทุนโอเครอดแล้วกู <laughs> กำไรมา12 บาท จัดไปรางวัลรวม262 บาทครับ กำไรมานิดหน่อยก็โอเคอย่างน้อยก็กำไร2ไม้นะทุกคนครับ แล้วก็กำไร2ไม้นะครับไปต่อที่14 คูณ 16ครับ โอเคก็ไม่นิ่งเท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะครับ โอเค อีก2ทีอีก2โอเคนิ่งอย่างนี้แหละนิ่งอย่างนี้แหละนิ่งอย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ยนิ่งอย่างนี้แหละเพื่อนเอ้ยเบรกก่อนเบรกก่อน ไปต่อข้างบนครับ ขอ3ทีเท่านั้นแหละเพื่อนโอ้โหตกกำไปก่อนเลยละกัน ข้างล่างอุตส่าห์นิ่งข้างบนไม่นิ่งเลย ข้างบนไม่นิ่งเอาซะเลยทุกคนครับ ไป